สวัสดีเจ้ากู้คนมาพบกับช่องสามพี่น้อง Channel แหมแล้วนะเจ้า นี่เจ้า วันนี้กับปลาละอ่อนมาเล่นนะเจ้า ครับ วันนี้ละอ่อนม่วนเลยเจ้า มีรถมาจอดหน้าบ้านหลายกันเจ้า โอ้ยน้ำฝน น้ำฝน น้ำฝนเจ้า โอ้ขึ้นมาได้ก็เก็ตขึ้นมาได้ก็ หาเลยครับ เอายกยกยก ยกได้ก็ครับ ดูน้ำฝนนั่งอ่ะเดินนะนั่งกับน้ำฝนเร็วนั่งกับน้องเร็ว ไม่เอาไม่เอาครับ เดี๋ยวมันหัก
ครับ
ดูน้องนั่น น้องนั่งนั่น อ่ะเก้นขึ้นได้ก็ เก้นขึ้นได้ก็ครับ ห้ามจับเป็นน้ำมัน ขึ้นดีๆครับ อ๋อ รถตัก ค่อยๆลง ดูน้องนั่งนั่น น้องนั่งนั่น
นั่ง
น้องนั่ง
นั่ง
น้องนั่ง ดูน้องเล่นนั่น เล่นกับน้องดีๆกะ น้ำฝน น้ำฝนออกมา น้ำฝนจะไปเข้าไปลูก ออกมาแล้วน้ำฝน
ฝน น้ำฝน ออกมา
อ่า บอกน้องออกมา เป็นน้ำมัน ครับ บอกน้องแหละ บอกน้องน้ำฝนออกมา มันเป็นน้ำมัน โอ้ไม่เอาไม่เอาเก้นเก้น เดี๋ยวโดนใส่น้อง ครับ ครับ เอาลงน้ำฝนลง เดี๋ยวตก ครับ มาเร็ว อุ้ย น้องลงแล้วเก้นลงเร็ว มาเร็ว ครับ โอ้ยติด <laughs> กางเกงติด <laughs> โอ้ยกางเกงติด อุ้ยฉีกเลย โอ้ย ห้ามห้ามไปใกล้ห้ามไปใกล้ ฉีกเลยเกงฉีกเลย
ที่
<laughs> น้ำฝนน้ำฝนไปขึ้นแล้วลูกมันเดี๋ยวกางเกงฉีก อ้าวลงไปเล่นกับไอ้ปุ้น ไปไปเล่นกับไอ้ปุ้น มาเล่นกับไอ้ปุ้นเร็ว น้ำฝนมาลงตังเพลูกน้ำฝน น้ำฝนค่ะ เออเคลียร์แล้ว เกณฑ์ โอ้นึกว่าหาย เกณฑ์ทำไร อาเจอ เอาใกล้ๆขึ้นใกล้ๆขึ้นแล้ว น้ำฝนลูกมาลงตังเพ เกณฑ์ใกล้ๆขึ้นเกณฑ์ใกล้ๆขึ้น ระวังตกเด้อ เอาขึ้นดีๆครับ อุ้ยไฟลุก ไฟลุกจุดๆเลย นี่เจ้าวันนี้บรรยากาศบ้านๆนะเจ้า เราอ่อนก็ม่วนกันนะเจ้า ครับ ฮะ น้ำฝนขึ้นไม่ใช่ลงขึ้น อ่าเอาปิ้นหมดน่ะ น้องจะขึ้น อายุมาน้องขึ้นแหละ อ่าลงมาเอาน้องขึ้นเร็ว อ่าเก้นจะครับกะครับ เก้นครับเป็นกอ เป็นกอครับ เอาน้องขึ้นดีๆ เอาน้ำคู่หันลงให้ก็ได้วายุมันเติกลูก อ่าอุ้มน้องขึ้นดีๆครับ โดนใส่หัวน้องลูกลูกโดนใส่หัวน้อง มวนก็ค่ะน้ำฝนค่ะ ห้ามกระดิกนะเนอะเดี๋ยวโดนใส่หัวน้องเนอะ โอเคเข้าใจนะครับ